วันนี้เราจะมาแกล้งพี่แก๊ซคืนนะครับ หลังจากที่พี่แก๊ซแกล้งผมมาหลายคลิปมากๆเลยครับ พี่แก๊ซนะครับโดนหมอฉีดยามอร์ฟินนะครับ <laughs> วันนี้แหละเจอกัน
ทำเลย ส่วนตัวมัน
แค้นครับแค้นใช้งานหนักซะเหลือเกิน
แค้นเยอะแค้นหนักจัดเลยลูกพี่ เต็มมือ
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ
สวัสดีครับ ผมGUTU X2 นะครับ วันนี้จะมาแก้แค้นนะครับ ผมรอเวลานี้มานานแสนนานเหลือเกิน
เนื่องจากว่าคลิปก่อนบอสเราโดนครับถึงเราจะอยู่ทีมนั้นแต่ก็ยอมให้บอสเราโดนคนเดียวไม่ได้ครับทุกคน
<laughs> ตั้งอย่างนี้ วันนี้เราจะมาแกล้งพี่แก๊ซคืนนะครับ หลังจากที่พี่แก๊ซแกล้งผมมาหลายคลิปมากๆเลยครับ คือตอนนี้นะครับพี่แก๊ซน่ะไปผ่าตัดขามานะครับ ซึ่งพี่แก๊ซนะครับโดนหมอฉีดยามอร์ฟินนะครับ ซึ่งมันทำให้ยาว
หลับยาวมากเลยไม่รู้สึกตัวเลยครับทุกคน
อยู่อีกห้องนึงครับ หลับแบบไม่รู้สึกเลย
เรามีอุปกรณ์อะไรจัดการบ้างครับลูกพี่
กรรไกรครับ
เราจะยำผมด้วยครับเอาให้หนักเลยครับ
ที่ทาหน้าครับแล้วก็
และสุดท้ายด้วย
ลิปสติกครับผม
เราจะจัดให้หนักเลยนะครับลูกพี่
ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่แกล้งเป็นผีมาหลอกผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแต่งผมเป็นผู้หญิงนะครับผม <laughs> วันนี้แหละเจอกัน <laughs> ได้เวลาหรือยังเนี่ย
นี่ครับตอนนี้ก็ตี 3แล้วครับทุกคนมันได้เวลาของพวกเราแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเพื่อนๆไปเลยครับ
ทำเลย
ทาหน้าก่อนทาหน้าก่อน
หน้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนทำให้ ในเมื่อเราโดนสีจับจับเราก็ต้องเอาจับจับคืน
หนักเลยลูกพี่
ไม่ต้องกลัวว่าพี่แก๊สจะตื่นนะครับเพราะว่าพี่แก๊สโดนมอร์ฟีนนี่แบบหลับลึกไม่ตื่นแน่นอนครับ
ยิ้มหน่อยเข้มหน่อยดีดีดีส่วนตัวมัน
แค้นครับแค้นใช้งานหนักซะเหลือเกิน
ชมพูมันไม่ชัดสีเขียวสีเขียว
นี่ส่วนตัวเนี่ย
มันไม่ชัดในกล้องไง
ใจเย็นเดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มทีละนิด
นั่นแหละนั่นแหละ
ให้ลูกพี่ลงมือบ้างการบ้าง
ต่อสองต่อมายำต่อเลย
เอาหน่อยลูกพี่เต็มที่เลย
มืออย่างเงี้ย
แขนเยอะแขนหนักจัดเลยลูกพี่ เต็มมือ คิ้วไม่เข้มเลยครับลูกพี่คิ้ว
เขียนคิ้วหน่อย
ตาดำ
นอนดึกนะเราอ่ะ
นอนบ้างนะ คิ้วหน่อยพี่คิ้วหน่อย
คิ้วเหรอ
ไม่เข้มเลย
มีแพนด้าครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาสีเขียวเขียนคิ้วด้วย เติมเขาด้วย
เติมเขาเติมจอให้ลูกพี่หน่อยเร็ว
เติมหนวดเติมเขาหน่อย
พูดส่วนตัว โอ้โห กูฉัน
เหมือนชาลีเลย
แขนเยอะแขนหนักจัดไปลูกพี่ลิปสติกหน่อยครับลูกพี่
ชาลีเลย
ลิปสามารถทาแก้มได้นะ
นั่นแหละจอนใช้ลิปใช้ลิปสีแดง
ทาปากเลย
เต็มที่เลย
เดี๋ยวเราขีดมาถึงหูเลย
โจ๊กเกอร์เหรอ ตื่นมาตาย มาแล
รูปหัว้ใจอ๋อมีฮอกมีฮอก
ว จัดหนักเลยพี่เสื้ออะไร
แกไปซื้อกับหัวหน้า3,000 กว่าบาท
อย่าไปวัน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ตัดเลยตัดเลย
เอาแล้ว ไก่เข้า
ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้เป็นหัวนม
ตัดหัวนม ให้หัวนมโผล่ ทิ่มซะ เน้นๆลูกพี่เน้นๆ เอานมมันออกมา คมเข้มเอาอีกข้างนี้ อีกข้าง ตัดเลย ตัด ตัดเยอะๆตัดเยอะๆอย่าไปกลัว
ขยายให้มันหายใจหน่อย
ฉีกเสื้อ3,000โลฉีก
ทุกคนเรารู้สึกว่าหัวนมมันยังไม่อมชมพู
หัวนมต้องชมพู เฮ้ยลูกพี่จัดการเลย
หัวนมมันยังไม่อมชมพู
อมชมพู สะดือด้วยสะดือกันไกลมาตัดสิตัดเลย
ทุกคน
อะไรเอ็มอะไร
อะไร
พี่เอ็มดึงหน่อยพี่เอ็ม
ฝั่งนู้น
เราจะ เปลี่ยนให้คุณแม่กลับมาเป็นคุณแม่ของเรานะทุกคน
ไปยาวๆดีโชว์สะดือสิเซ็กซี่กูตุอร่อย อ่ะเอาเลยลูกพี่ ไป
เปิดฟังนี่เหรอพี่ หัวนมมันยังไม่ชัดเจน
เสื้อ 3,000 นะ ตื่นมากูว่าเละ
เอออย่างนี้เลยทุกคน
นี่ไอ้นี่ยังไม่ชัดเลยตื่นมากูว่าลูกพี่เล่นกูเละ เอาอีก เซ็กซี่สุดๆ
พี่ ผมเลย พี่แก๊ส พี่แก๊ส
คงจะไม่ตื่นหรอกทุกคน
ตื่นแล้ว
คงจะไม่ตื่นแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นแล้วก็ให้พี่แก๊สได้เซอร์ไพรส์ตัวเองเถอะ
ไม่น่าตื่นละ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้
เราตั้งกล้องทิ้งไว้
ให้เขาเซอร์ไพรส์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยมึงแกล้งอะไรกูเนี่ยเฮีย ขากูก็หัก ยังมาแกล้งกูอีกโอ้ยโหเล่นกูหนักเลยเชี่ย เล่นกูหนักจังวะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้ เหี้ย อะไรวะเนี่ย แหม นิ่งชนะ
อะไรพี่
นี่มันครวยอะไรก็ไม่รู้หรอก
เอ้าวันนี้แต่งหน้าสวยนะเราอะ
ไม่รู้เลยนะแหม
แต่งเต็มเลยนะ
ไอ้เหี้ยไหนต้นคิดบอกกันเลยได้เลย
โอ้
บอกหาไหนต้นคิด
ไม่
บอกคนไหน
ไม่รู้
ไม่รู้เลยไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้โห
ไม่มีใครทำ
มือกูไปเขียนของกูเองมั้งเนี่ยโอ้โหมีสื่อขนตาด้วยสวยเชียร์ตั้งกล้องไว้รอด้วยโอ้โห
ไม่รู้เลย
นี่มึงถ่ายกี่ชั่วโมงเนี่ยกว่ากูจะลุกเนี่ยถ่ายกี่ชั่วโมงฮัลโหลจะบอกไหมว่าใครเป็นคนต้นคิดฮัลโหล
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้เลย
งั้นเดือนนี้ก็ไม่ต้องเอาเดือนหรอกเนาะเดือนปีนี้ไม่เอาหรอก
รู้แล้วรู้แล้ว
อะไรใครบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
รู้แล้ว
เฮ้ยน้องโตทำไมทำอย่างเงี้ยโอ้โหโตทำไมแกล้งพี่กันได้ลงคอโอ้
อยากแกล้งบ้างอ่ะ
น้องโตทำไมทำอย่างนี้อยากให้พี่แกสวยใช่ไหมแต่ก็ใช้ได้นะพี่แกว่า step skill การแต่งหน้าเนี่ยก็พอได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ผ่านนะลูกเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแม่แบบเอาไปสอนให้ใหม่นะ
ไปพาสนามรบที่ไหนมาเนี่ย
คือเยี่ยมมากถือกล้องมาถือกล้องมาถือกล้องมา
ผ่าสนามรบที่ไหนมาเนี่ย
ถือกล้องมา น้องกบขับน้องกบถือกล้องมามาเดี๋ยวให้คนดูก่อนไอ้เหี้ยคือแบบเหี้ยมากคือตอนเมื่อกี้คือได้อัดไหมปะได้อัดตอนที่พี่ตื่นปะมีกล้องวางปะ
พี่กบมันไม่
โอ้โห
ครบเลยครบเลย
พวกมึงพร้อมมากโอ้โห กูเพิ่งเห็น เหี้ยมันตัดเสื้อเลยเหรอ โอ้โหมันตัดชุดนอนผมทุกคน เสื้อตัวนี้ 3,000 นะหรอ ชุดนอนตัวนี้กู 3,000 นะมึงกูหักกันนะพวกมึงเอามารวมกันเลยนะเอามาจ่ายกูเลยนะใครรับผิดชอบเนี่ยเสื้อตัวนี้เนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้โหนมชมพูเชียร์เซ็กซี่ไหมทุกคน เป็นไงเซ็กซี่ป่ะ โอ้เซ็กซี่เชียร์เดี๋ยวมึงจะโดนกูยัดตูดวันนี้ตูด มึงโดนกูแน่ เดี๋ยวขอไปส่องกระจกกันโอ้ โอ้กูเซ็กซี่มากกูเซ็กซี่มากเปิดไฟโอ้โห ดูสิ เอ็งลอยหางเครื่องอ่ะดูดิพร้อมกับอาวุธคู่ใจ
君の虜になってしまえばきっと。
เวลาผู้ชายเถอะ
ไอ้ละไหนใครจะไปกับฉันมาอีโตเธอจะไปกับฉันไหม เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดักตรงสี่แยกข้างหน้าเนี่ยเงินดีงานดีกูหนักจริงว่ะเฮียหนักจริงอ่ะคือมึงแค้นกูมากเลยใช่ไหมพวกมึงเนี่ย โอ้โหเอากูหนักจริงขนาดกูโดนฉีดมอร์ฟีนแบบเพิ่งไปผ่าตัดมาก็ไม่ละเว้นกูโอ้โห
ไหนๆมาดูแล้วก็ให้มันเต็มเต็มหน่อยสิ
เอ้ยโดนตัดผมด้วย
โอ้โห มาเกินไปไหนดูสิ นี่หรอ
君の虜にな
ไอ้เหมือนคนจรจัด
สวยไหม
คนจรจัด
ของไอ้เหี้ยตู่มันยังดูดีนะเว้ยของไอ้ตู่มันยังดูเป็นกระเทยน่ากลัวของกูไม่ไอ้เหี้ย
มีหนวด
โอ้โหของกูนี่อะไร
มันขอ ไอ้เหี้ยไม่ดูมันขอทาน
ไอ้เหี้ยกูเป็นขอทานแล้วตอนนี้เขาแกะไอ้ตัวโอ้สภาพแม่งทุเรศมากที่เราตัดผมกูด้วยอ่ะโอ้โหตัดผมกูด้วยอ่ะเนี่ยทุกคนมันตัดผมหนูอ่ะทุกเพื่อนๆมันตัดผมหนูอ่ะเพื่อนๆพวกมึงกดแชร์เลยแล้วลงช่องใครเนี่ยลงช่องใครโอ้โห ถ้าลงช่องกูกูจะไม่โกรธอีเหี้ยลงช่องตัวเองด้วยโอ้โหอ่ะอย่าลืมกดแชร์หน่อยแล้วกันนะมันอุตส่าห์แก้แค้นผมคืนได้เชี่ยเอามานี่เลยไปอาบน้ำแล้วโอ้โห เดือนนี้พวกกูหักเงินเดือนพวกมึงนะ ไปละกู
ก็ โอเคนะครับ ก็สนุกกันมากเลยนะครับผมสำหรับการแกล้งพี่แก๊สนะครับ การแก้แค้นของผมนะครับผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แก๊ง X2 ของเรานะครับ เอาไว้แบบไปแกล้งต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ส X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 อูจุน X2 กูตุ X2 และพี่แก๊ส X2 2 2 2 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X2